เชฟจอมหอมครัวสอนทำสามชั้นคั่วกระเทียม เนื้อนุ่มหอมกระเทียมเจียวครับ เมนูนี้กินได้หลายสไตล์ครับ กินเล่นกินเป็นกับแกล้ม หรือจะทำขายสร้างงานสร้างอาชีพก็ได้นะ หมูสามชั้นสไลด์ 500 กรัมครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ เพิ่มพริกไทยป่นอีกเล็กน้อยครับ คลุกให้เข้ากันให้หมดเลยครับ เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยครับ เจียวให้เหลืองกรอบเลยนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางเบานะครับ แล้วก็ขยันคนหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันไหม้ เหลืองกรอบแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วมาทำในขั้นตอนต่อไปเลย ใส่หมูสามชั้นที่เตรียมไว้ลงไปผัดต่อเลยครับ ผัดให้หมูสุกตามที่ต้องการเลยนะครับ อยากจะชอบกรอบๆหรืออยากจะชอบเด้งๆอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ตักขึ้นมาเลยครับ เชฟชอบแบบนุ่มๆอย่างนี้แหละครับ คลุกกับข้าวอร่อยนักแหละ โอ้โห แล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปเลยครับ โอ้โห ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆนะครับ เด็ดเลยครับ เตรียมมาเลยครับ เมนูนี้ไม่ยากเลยครับ กินอร่อยกันทั้งบ้านเลย โอ้โห น่ากินมากๆ จะไปปรับสูตรทำขายได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ